สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแฉเทคนิคในการซื้อรถยนต์มือสองแบบรวดเร็วใช้เวลาในการดูรถแค่ไม่กี่นาทีคุณสามารถที่จะซื้อรถยนต์มือสองอย่างสบายใจได้ครับ เรามาพูดถึงวิธีการซื้อรถยนต์มือสองฉบับแบบรวดเร็วครับฉบับนี้อิงผมนะครับไม่ได้อิงทั่วโลกหรือหลักสากลนะครับผมเองเป็นคนที่ซื้อรถยนต์มือสองและมีเทคนิคในการดูรถยนต์มือสองแบบง่ายๆครับสำหรับใครที่ดูแล้วอยากจะไปทำตามลองดูได้ครับสิ่งแรกครับคุณต้องตรวจสอบเลขทะเบียนกับตัวรถว่าเลขตัวถังนั้นเหมือนกันหรือไม่ครับอย่างที่สองครับคุณต้องดูโดยรวมของตัวรถนั้นถูกรุ่นถูกสเปคไหมเช่นมินิคูเปอร์ S แต่ลงเป็นมินิวันในตัวรถของเล่มทะเบียนกับตัวรถเนี่ยมันไม่ตรงกันก็น่าสังเกตครับก็ต้องมาตรวจเช็คเลขตัวถังเลขเครื่องกันครับอย่างที่3ครับเราต้องมาตรวจเช็คสภาพของรถโดยรวมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับในความรู้สึกของผมเนี่ยเวลาที่ดูรถเนี่ยเราจะดูด้วยเสน่ห์ของรถครับรถแบบนี้ถ้ารถสวยเสน่ห์ของรถเนี่ยคิ้วสันต่างๆเนี่ยจะตรงไม่มีการบิดเบือนใดๆทั้งสิ้นครับและวิธีการดูครับเดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของด้านหน้ากันครับเราจะมาเปิดฝาโปร่งดูกันครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรวิธีการดูรถเบื้องต้นด้านหน้าครับจะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือไม่เนี่ยส่วนใหญ่ดูกันตรงนี้ครับฝาโปร่งหน้าครับมีการแกะ หรือไขหรือไม่ถ้ามีการแกะการไขมีสันนิษฐานได้หลายๆ อย่างอย่างหนึ่งครับคือมีการถอดฝาโปร่งเพื่อทำสีคานหน้ามีการแกะหรือไม่สติกเกอร์เดิมอยู่หรือไม่นี่ครับสติกเกอร์ที่บ่งบอกว่ารถมาจากไหนผลิตอะไรจะมีบอกหมดนะครับและเลขตัวถังแต่ละรุ่นจะอยู่ในสถานที่แตกต่างกันอย่างมินิอยู่ที่หัวเบ้าโช้คครับก็สามารถตรวจเช็คได้ครบถ้วนครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับและในส่วนของตัวเม็ดอาร์คต่างๆและตัวซีลยางต่างๆและซีลตัวถังต่างๆเนี่ยสามารถกดและนิ่มๆเป็นตามเหมือนกับกดลงไปแล้วมันจะตามเล็บเลยนะครับเอาเล็บจิกดูแล้วกันแต่ถ้าเป็นสีโป๊กดไปนิ้วแทบหักครับแม่งไม่นิ่มลงไปเลยสักนิดครับอ่ะเรามาดูโดยรวมของรถอีกอย่างหนึ่งครับวิธีการดูอันนี้เป็นเบื้องต้นของการที่คุณจะซื้อรถยนต์มือสองและคุณต้องคิดคำนวณว่ารถคันนี้คุ้มไม่คุ้มส่วนตัวผมซื้อรถมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อเราต้องคำนวณถึงต้นทุนครับสิ่งที่ผมจะต้องดูครับ1สีสีรอบคันนี้มีอุบัติเหตุอะไรหรือไม่สีกันชนหน้ากับสีฝาโปร่งเพี้ยนหรือไม่สีพวกนี้นะฮะถ้าเราเป็นสีที่เป็นสีพิเศษเราอาจจะต้องเก็บสีรอบคันเพื่อให้ความเนียนหรือสีเสมอกันทั่วกันนะฮะหรืออูบางอูสามารถที่จะทำให้คุณเป็นบางชิ้นแล้วเหมือนกันได้อันนี้แล้วแต่ที่เราจะเข้าอูแต่ตีประเมินค่าสีไว้ที่ 10,000 ถึง 30,000 บาทครับอันนี้เป็นคำนวณในการที่คุณจะซื้อรถยนต์และคุ้มค่าหรือไม่คุ้มราคานะฮะและอีกส่วนหนึ่งครับตัวล้อแม็กยางเป็นส่วนหนึ่งครับที่ใครหลายๆคนจะซื้อรถยนต์มือสองต้องดูกันครับผมจึงแนะนำครับว่าถ้าใครที่ดูยางให้ดูที่ปียางครับถ้าปียางปีเก่าแนะนำให้เปลี่ยนยางครับหรือให้ดูที่ดอกยางเพราะบางคันมีการที่จะเปลี่ยนยางตกรุ่นหรือตกปี แต่ดอกยางยังหนาอยู่อย่างเช่นคันนี้หนาปึกเลยนะฮะในส่วนของยางนะฮะมันเป็นส่วนสำคัญสำหรับคนที่จะเลือกซื้อรถนะฮะส่วนใหญ่ที่ยางปีเก่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยซื้อมาแล้วเวลาที่ลูกค้ามาก็จะมาติกันหรือคุณใช้งานคุณก็ต้องอยากเปลี่ยนยางกันครับวิธีการอย่างนี้ครับเต็นท์รถหรือคนที่ขายรถเนี่ยก็อยากจะ save ต้นทุนแต่ได้ยางใหม่เพื่อให้คุณภาพของลูกค้าเป็นยางใหม่นะครับอาจจะใส่เป็นยางจีนยางไต้หวันหรือยางไทยคุณภาพผมบอกเลยว่าใช้ได้นะแต่ถ้าใครอยากจะได้ที่ยางที่เป็นยางที่มีคุณภาพยางที่มีประสิทธิภาพแนะนำครับ Bridgestone Potenza Adrenalin RE 004ครับสเปคตรงรุ่นมินิก็มีให้นะฮะหรือสเปคตรงรุ่นหลายๆรุ่นสามารถเลือกสรรได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์แต่ละเบอร์ที่เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นครับในยางที่ผมแนะนำไปนะฮะ Bridgestone Potenza Adrenalin RE 004นะครับเป็นยางที่มีการตอบสนองฉับไวและแม่นยำกับพวงมาลัยของรถของคุณนะครับในประสิทธิภาพของยางนะครับมีความสามารถที่จะควบคุมได้ทั้งถนนเปียกและถนนแห้งนะครับคุณสบายใจได้กับยาง Bridgestone Potenza Adrenalin RE 004ครับในสิ่งที่เราแนะนำครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อและเข้าไปเปลี่ยนยางในตัวแทนชั้นนำของ Bridgestone ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะทดลองและสอบถามรายละเอียดนะฮะเจ้ายาง Bridgestone Potenza Adrenalin RE 004อันนี้นะครับสามารถติดต่อร้านยางใกล้บ้านท่านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Bridgestone ครับเดี๋ยวเราขึ้นเพจให้ด้านล่างนะครับอ่ะเราไปต่อครับเรามาดูส่วนภายในส่วนภายในเนี่ยเบาะหนังเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะเลือกซื้อนะฮะหรือตัวเบาะสภาพภายในเพราะมันมีค่าใช้จ่ายครับและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราดูประตูครับเปิดประตูมาเนี่ยมันจะมีตัวกรประตูว่าเคยมีการแกะหรือถอดใดๆทั้งสิ้นไหมเพราะว่าปกติแล้วการทำสีถ้าไม่ได้เปลี่ยนสีหรือทำทั้งคันเนี่ยตัวส่วนของประตูไม่ต้องที่จะต้องไขหรือแกะประตูใดๆทั้งสิ้นครับอันนี้สำคัญสุดท้ายแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะเลือกซื้อรถยนต์มือสองแบบง่ายๆเลยนะคุณเดินเข้ามาที่ตัวรถนะครับและไม่ต้องสตาร์ท นะครับ เราเสียบกุญแจเข้าไปนะฮะไม่ต้องสตาร์ทกด1แก๊กครับ แล้วเช็คเลยครับนี่ครับ ไฟติดครบหมดไฟติดครบหมดและดับครบหมดแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการบี้หลอดหรือใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะสำหรับคนที่สนใจรถยนต์มือสองอันนี้คือเทคนิคการดูรถแบบเร็วๆใช้ระยะเวลาดูแค่ 5-10 นาทีเท่านั้นสามารถที่จะช่วยเหลือคุณในเบื้องต้นในการที่จะเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะครับจะได้ไม่ต้องถูกหลอกครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube นี้ด้วยและใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่ามีอย่างไรเพิ่มเติมเห็นคอมเมนต์ด้านล่างไหมฮะพิมพ์คอมเมนต์มาช่วยกันครับเราทำให้การซื้อรถยนต์มือสองนั้นมั่นใจมากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นและถูกต้องมากขึ้นครับสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเจอใหม่ครั้งหน้าครับ